สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ เราจะมาดูแมคโครขุด ประกอบให้มาทำอะไรนี่ ฮะ
โอ้ยมาไอ้จกน้ำเอาแมคโครมาวิทย์น้ำเล่น
อ๋อมาวิทย์น้ำเด่นลุงผู้จัดการเป็นไง
เอาว่า
มาดู มาดู อันนี้คือประกอบยกให้เหรอ
ประกอบเขามอบ ให้ลุงรับผิดชอบดูแล
อ๋อถ้าเกิดไม่ถูกใจทำไงลุง
ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวลุงขุดใหม่
อ๋อ
เราขึ้นใหม่ดีกว่า
เออ
ลุงขุดเองนะไม่ใช่แมคโครขุดนะ
อ๋อลุงขุดเองไม่ใช่แมคโครขุดอืม
เออเขาว่าอย่างนั้น
อ่า อันนี้ก็ที่แรกพ่อจ้างมา ขุดต่อเนาะ ขุดต่อยูคาแล้วที่นี่มันใกล้ๆกันก็เลยมาจกลอกนาให้ลุงนิดนึงว่าจะทำสระเลี้ยงสระเลี้ยงปลา แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง ขุดอยู่ขนาดนี้ แค่เจ้าไข่ลึกเฉยๆลุงทำไมไม่ขุดเองเลยนะทางนั้นน่ะ
นี่แหละกำลังวางแผนอยู่
กำลังวางแผนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเบื้องหลัง อะไรลุง
รอน้ำแห้งก่อน
รอน้ำแห่งนี้คือขุดเอง
ขุดเอง
พ่อสูบน้ำให้ลุงทอนปะ ไหนๆก็กระเทินล่ะ
เดี๋ยวมีโคตาเอาไปโคตัก
เอาไม่โคตักเอานะ โอ้ อันนี้ใกล้จะ2 ชั่วโมงแล้วอันนี้ป้าให้มา2 ชั่วโมง ใช่ไหมลุง ป้าให้คุด2 ชั่วโมงใช่ไหม กี่บาท
2 ชั่วโมง 3,200
3,200ชั่วโมงละ1,600
ว้าว พอดีรถเขาอยู่ใกล้ก็เลย จกพอเป็นรูปร่างเฉย
รูปร่างแล้วทีเหลือลุงก็จัดการเอง
ที่เหลือได้ลุงเอาผงสีกระจอบมาขุดเอา
ป้าได้ยินไหมอันนี้ก็ไม่รู้จะกลับบ้านกลับช่องเนี่ยไม่รู้ไปช่วยแม่ช่วยอะไรเด้ ส่งคืออยากได้รถแมคโครจุน่ะ นี่น่ะ
คืออยู่
ได้ยินข่าวว่าแม่นินทาเดี๋ยวบอกว่าพ่ออยากได้แมคโครเด้ ขายรถเกี่ยวแล้วอยากได้แมคโครพะนะ
ลูกสาวว่าจะซื้อให้ก็เลย
รอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนทางนั้น ที่แรกเมื่อกี้ลูกนั่งบังแล้วที่นี่ก็เลยขยับมานั่งตรงนี้ใหม่แล้วก็ตากแดด
ดูป่านี่แหละ
พอดูปลาเดิมไม่ได้จ้องที่จะอะไรนะนี่มันจะมีนี่เพาะ
นี่เอง
ลุงปล่อยตั้งเยอะนะ
ตรงนี้นะ ใช่นี่ ตายหมดเลยแหละลุง ไม่เห็นมี
อันนี้ฝั่งนี้มันลึก
ใช่นี่ลุง
โอ้ฝั่งนี้มันลึกฝั่งนี้ลุงไปไหนก็คือจกเสีย ช่วงนั้นมันแมคโครเข้ามาแต่งขอบสระขอบเหมืองน่ะขอบคลองส่งน้ำ
อ๋อแต่งอันนี้นะ
เออเลยให้เขาจกให้เพื่อ ให้มันเก็บน้ำให้มันแบ่งน้ำจากข้างบนลงมาข้างล่างน้ำมันจะได้ไม่ท่วมเขา
อันนี้ไม่พอใจเลยขุดอีก
แล้วนี่ก็เลย อยากจะทำคู ให้มันเป็นคูเอาไว้ ให้ลูกหลานมาโซฟี่
โอ้ไม่ใช่เซลฟี่แล้วแหละ
<laughs>
อันนี้หนูว่าไม่ใช่เซลฟี่แล้วแหละแล้วกับเตียนมันคือเดิมแหละ
โอ้เดี๋ยวให้มันแห้งเดี๋ยวลุงจะให้พ่อหนูมาปั้นเป็นคูเป็นคูเป็นคูเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก
เหาะอีกแหละ
ก็เหมือนอันนี้เอง
สูบน้ำปะ ลุงสูบน้ำออกไป จะปาไป
จะให้พี่เขียวเอาคุมาช่วยแมคโครวิทย์อยู่นี่
ไปนายเขียว
เฮ้ยลองเอาไปเอาคู่มาพี่เสร็จแล้ววันนี้กลัวไม่โคจะทำไอ้ทางนั่นเสร็จน่ะนะ
แค่หมวกก็กินขาดละ
เอ
ว่าไป
้ยอุ้ยพอแป๊บนี่น้ำเท่านี้ คิดไปด้วยกินไปด้วยแห้งไว้ที่ตาย
<laughs> ยี่อันนี้ก็รอดู จกไปเรื่อยๆค่ะ ไหนปู ไหน จริงเลยเพราะใครก็ไม่รู้ไม่เห็นปลาขึ้นเลยอะลุง
ไอ้ตัวนี้มันลึก มันมีเกิดมา
อันนี้ชั่วโมงละ1,600นะคะ1,600หนูไม่รู้ว่าติดต่อยังไงอะ เนี่ยถ้าเกิดว่า ไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้พูดของป่านะก็ไม่ได้ถ่ายหรอกจริง
คือ มันแมคโครมันไม่ได้มาบ่อยๆ
ๆใช่
พอดี มันมาก็เลยเราก็เลย
อืม
เอานิดๆหน่อยๆก่อน
นิดๆหน่อยๆพอนะ
อืม
อืม
เกิดผ่านมันไม่โค
ช่วยค่าน้ำมันแมคโครช่วงนี้น้ำมันแมคโครแพง <laughs> อะไรนะลุง
อืม ตรงนี้รถมันไม่ได้เข้ามาบ่อยๆเพราะว่ามัน
นานๆที
นานๆทีมันก็ถึงจะมา มันเป็นยอกเนาะมันเป็น ลุงเรียกตรงนี้แหลมสมิลา
อือหือ อู้
<laughs>
ลุงเคยไม่เห็นมีอันนี้ไม่ใช่แล้วแหละหนูว่านะหนูว่าไม่ใช่แล้วเลย
เฮ้ยนี่น้ำมันแห้งเลยตอนน้ำมากมันเป็นตะดูจังเลย
ตาดูนี่คือเป็นพ่อหนูว่าจะชวนฟูจิกับไอ้เฟิร์สไปเล่นน้ำเมืองอ่ะ
เมืองไหน
เมืองตรงนั้นน่ะเมืองของสามเองนะที่มันทำใหม่น่ะ
ไม่
ไปเล่นน้ำ
ไม่ไปเราลงไม่
ไป เซ็ตแท้ ลุงแท้ถ้าเกิดลุงอยู่นี่นานๆหลานไม่อยู่บ้านแน่
น้ำมันนั่นด้วยน้ำมันคัน
ลุงมาอยู่บ้านโดนแน่หลานขโมย
น้ำมันคันเลย น้ำข้างบนน่ะมันสกปรก
น้ำตรงไหนลุง
นั่นแหละน้ำที่มาข้างบนน่ะมันสกปรกมันคัน
ยี่
น้ำเขาสกปรก มันเปื่อน
น้ำเขื่อนสกปรกพะนะ
น้ำมันเขาระบายออกมาจากนาจากอะไรมันมีสารมี
อด
ยาคายาคาปูคาหอยอันตราย
อดอีกแล้วค่ะ
เออเรื่อง
สุขภาพแล้วหนึ่ง อุ้ย
จริงนะ
ไปอีกแหละนะ
เพราะเขตเรามันใช้ยากันมาก
แล้วก็ขมำ ไปถั่ว นั่งไปถั่วจริงๆแหละ ยิ่งจะชันชันอยู่
ลึกมากนะนี่นะลึกรวมไอ้งวงแมคโครนะ
ไม่เชื่อหรอกลุงขี้โม
ไม่ใช่คันนี้นะ งวงไอ้ตัวงวงยาว
ใช่นี่
เออ
ลุงขี้โมอีกแล้วลุงไม่เชื่อหรอก
แล้วเรื่องจริง
ลุงต้องสูบน้ำออกก่อน
เออเดี๋ยวจะทำตรงนั้น สูบจับหลา เขาไม่ปล่อยเยอะ
โอ้ ไม่เห็นมีปลาจักตัวเลยตายหมดแล้วลุง
โอ้มันลบอยู่ข้างล่าง
ไม่ เชื่อลุงไม่ได้หรอกช่วงนี้ ลุงชอบโกหกหลาน
โกหกโกหก
ไม่ยังไม่เห็นปลาโดดจักตัวเลย
นั่นโกหก
อันนั้นปูลุงหนูหมายถึงปลา <laughs>
โอ้มันมีแหละ
อืม
โคเขาเข้าใจเขาเป็นเขา เขาถึงอะไรเขา มาดูอะไร
อืม
ก็เอาไปเปลี่ยนไปเขา พบความคู
เอาก็ไว้ให้ลุงเล่นขี้ต้มเนาะ รถไถอะไรลุงแหละเล่นขี้ต้ม
ให้จะมาถ่ายเรียน
จักแล้ว ก็มีแต่เหลี่ยมนึงเนาะ
ไม่ได้ก็มีนะ
ยี่น้ำท่วมมากก็หายหมดเลยลุงคูลุงก็ไม่มีหรอก ท่วมคูเลย
ทั้งคู่นั่นอยู่
โอ้ลุง
เดี๋ยวมันจะมา พัก 4 โมงยัง
สี่แล้ว4 โมงแล้วนี่ มันกระเทินได้ลุง จะเลิกกี่โมงนี่สอง
ลุกตรงนี้ก็เลิก
นี่แกก็ ลวกตรงนี้ให้ได้
เอากะอยู่หรอก 5 โมง 5 โมง เลิก
5 โมงเลิก
คนงานแต่
อือฮึ ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังเราขี้โม้ไปด้วยนะคะ
เอานานเราไม่แล้วก็น้ำ
ถ้าพี่จะจ้องเลยเปิดน้ำได้ในสงกรานต์ที่คุณได้
จับไม่โตว่านะ โอ้ไปเอาปลาใหญ่จริงๆที่จะเอาปลาเนี่ยลงนี้
ว่าไอ้แบบ แต่มันไม่วางยักกี้นะ
แค่นั้นแหละ
สงกรานต์พ่อสงกรานต์
เออ สงกรานต์เขาปล่อยน้ำมาก็เปิดได้
ก็อดอีก
ไม่ลุงจะเอาโคกกระดูกตั้งขึ้นไปจะไปเอาปลาให้กินอยู่หมดอ่ะ เดี๋ยวจะเนี่ยมันจะเอาปลา
ไม่ใช่ซ่านั่นมันลึกอยู่นี่ลุง
ลึกไง
ปล่อยปลาเนี่ยมันเหลือแต่ตัว
นะ
ปลาลูกคลอง
เออจำ
ว่า
ป้ายไหมเห็นไหม
ก็มีหรอก
เออ
ไปวาง
ดูเลยเขาไม่ปล่อยเยอะด้วยเนาะ
ปล่อยไปจนง่วง ได้
เอามาเทลงเทลง สร้างนู่นก็ที่ของแกปล่อยหลายตัวเหมือนกันเลย
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะมี
นู่นปล่อยเยอะ
EP 2นะคะ
ผมว่า